สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน ใบงานศิลปะสร้างสรรค์ หน่วยไข่ สัปดาห์ที่ 36 ชั้นอนุบาล2/1ค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆทำด้วยกัน 2 ชิ้นงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูใบงานชิ้นที่ 1 กันนะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อนามสกุล ชั้นอนุบาล2/1นะคะ ส่วนด้านล่างอย่าลืมประเมินตนเองด้วยค่ะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพไข่กับภาพสัตว์แต่ละชนิดให้สัมพันธ์กัน และระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ เรามาดูภาพแรกค่ะ เป็นรูปไข่ของอะไรเอ่ย เด็กๆสังเกตดูนะคะ ภาพด้านซ้ายมือจะเป็นภาพของไข่ของสัตว์แต่ละชนิด ส่วนภาพขวามือจะเป็นสัตว์นะคะ แต่ละชนิดที่ออกลูกเป็นไข่ค่ะ ภาพแรกเป็นไข่ของอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เป็นไข่ของกบใช่ไหมคะ เด็กๆก็โยงเส้นมาหาภาพกบเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพที่สองเป็นไข่ของสัตว์อะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกใครรู้บ้าง เก่งมากค่ะ เป็นไข่ของนกกระจอกเทศนั่นเอง ซึ่งไข่ของนกกระจอกเทศนะคะ มีขนาดที่ใหญ่มากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ภาพที่3เป็นไข่ของอะไรคะลูกเจี๊ยบใช่ไหมคะ เป็นไข่ของไก่นั่นเอง เด็กๆก็โยงไปหาภาพไก่นะคะ ต่อไปค่ะ ภาพที่4นะคะ เป็นภาพของไข่ของสัตว์ชนิดไหนคะกำลังออกจากไข่เลย ใช่แล้วค่ะ เป็นไข่ของเต่านั่นเอง เด็กๆก็โยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องนะคะ ภาพที่5ค่ะเป็นไข่ของสัตว์อะไรคะเด็กๆ คุณครูใบ้ให้ก็ได้นะคะ เป็นสัตว์ปีกค่ะ อะไรนะคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เป็นไข่ของเป็ดนั่นเอง เด็กๆก็โยงเส้นไปหาภาพเป็ดเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ โอ้โห เป็นไข่ของสัตว์อะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เป็นไข่ของจระเข้นั่นเอง เด็กๆก็โยงเส้นจับคู่ และระบายสีรูปภาพให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งคุณครูก็มีตัวอย่างที่ทำเสร็จแล้ว นี่ก็คือภาพนี้ค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีภาพเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูดูผลงานของนักเรียนด้วยนะคะ เรามาดูใบงานชิ้นที่ 2 กันนะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อนามสกุลชั้นอนุบาล2/1ค่ะ ส่วนด้านล่างให้เด็กๆประเมินตนเองด้วยนะคะ เขาให้เด็กๆนำเปลือกไข่มาปะติดลงในรูปไข่ และระบายสีภาพแม่ไก่นะคะกับฟางให้สวยงาม ส่วนอุปกรณ์ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เราจะต้องใช้ในการปะติดรูปไข่นะคะอันดับแรกนะคะก็มีสีไม้ค่ะ เอาไว้ระบายสีแม่ไก่ แล้วก็ระบายฟางที่รองไข่อยู่นะคะ ต่อไปก็มีกาวค่ะ กาวเอาไว้ติดเปลือกไข่นะคะ สุดท้ายค่ะ เปลือกไข่ไก่นั่นเองนะคะ ที่เด็กๆล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ตากผึ่งแดดให้แห้ง แล้วเดี๋ยวเราจะมาปะติดรูปไข่กันค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เด็กๆนำเปลือกไข่มาปะติดลงในรูปไข่นะคะ อันดับแรกเด็กๆระบายสีรูปภาพแม่ไก่นะคะ กับฟางที่รองไข่อยู่ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้ว เด็กๆก็เอากาวมาติดที่ภาพไข่ทีละฟองนะคะ แล้วเราก็เอาเปลือกไข่มาแปะออกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ติดลงไปในไข่แต่ละฟองนะคะ จะเป็นภาพแบบนี้ค่ะนะคะ ติดไปเรื่อยๆค่ะจนได้ไข่1ฟอง2ฟองนะคะ จนเป็นภาพที่ติดเสร็จแล้วค่ะ และก็นี่คือภาพที่สำเร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะเด็กๆ ก็จะได้เป็นผลงานแบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับใบงานศิลปะสร้างสรรค์ หน่วยไข่สัปดาห์ที่ 36 ชั้นอนุบาล 2/1 เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เด็กๆได้เรียนรู้ไข่ของสัตว์แต่ละชนิด และเด็กๆยังได้นำเปลือกไข่มาปะติดลงในภาพไข่ด้วยนะคะ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน ไว้เจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ